น้องต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกอีสานบ้านทุ่งเด้อพี่น้อง มื้อนี้ สิมาปลูกอ้อยพี่น้อง อ้อยหวานครับนี่ นี่ขอกำหน้าเพิ่นมาหนึ่งสอง ไปครับ ประมาณนี้ปลูกเพิ่มซ้ำนี่แหละครับ ปลูกไว้ ริมสระเนาะครับนี่บริเวณพื้นที่หญ้าหลายอยู่พี่น้อง <laughs> ก็เลยมาตัด เดี๋ยวสิผมสิฝังอ้อยไว้ก่อนครับ เพราะว่า ปลูกไว้เพื่อขยายพันธุ์ ครับเป้าหมายคือบริ บ่ได้หยังมากมายหรอกเอาไว้ขยายพันธุ์ แต่ว่า ให้มันให้มันออกแล้วเราค่อยขยายพันธุ์เนาะพี่น้อง อ้อยนี่เป็นอ้อยน่าสิบ่ผมบ่ซื้อบ่ฮู้ชื่อเพิ่น แต่ว่าผมลองชิมแล้วโอ้หวานครับพี่น้อง หวานเปลือกบาง เปลือกบางแทะแทะเอาแขวกัดก็ได้ครับใช้ฟัน ใช้ฟันแทะก็ยังได้ หวานมากนะครับของน้าขอนาเข้ามา แต่ผมสิมาขยายพันธุ์นะครับพี่น้อง นี่ครับ เอา อันดับแรกก็ไปขุดหลุมก่อนพี่น้อง เอาเสียจุดนี้เอาเอาจุดนี้ต้นหนึ่งครับ เอาหมองนี้ต้นหนึ่งนะพี่น้อง ปลูกบ่ยากเลยครับปลูกอ้อย นี่ครับ ทำนี่ บาดนี้เราก็ เอาแนวนอนลงนะครับ เราก็นอนนอนไปเลยครับ นอน แล้วเราก็เกลี่ยดินกลบพี่น้อง แค่นี้ ปลูกง่ายแห้งได้อ้อย เอาดินกลบช่วงนี้ฝนบ่ตกครับ ดินร้อนมันก็สิแตกหน่อเร็วเด้ ถ้าดินร้อนๆนี่ เหยียบจักหน่อยครับพี่น้องเหยียบจักหน่อย เนาะได้ต้นหนึ่งครับ เดี๋ยวมาจุดที่สองครับ จุดที่สอง เอาเสียมองนี่ก็ได้ครับ มองน้ำไหลเลยเนาะพี่น้องเนาะ ข้างๆน้ำไหล ได้แล้วพี่น้องซ้ำเดี๋ยวค่อยเอาขี้ไก่มาอ้อย ปุ๋ยไอ้นี่หน้าเพิ่นบอกว่าอ้อยมันสิมักความเค็ม ทิ่มลงไปแล้วก็ขุดดินฝังเลยครับ ง่ายๆครับพี่น้อง ง่ายมากเลยปลูกอ้อย บ่แม่นปลูกเพื่อทำธุรกิจเด้ครับปลูกเพื่อไปกิน เหยียบจักหน่อยครับ ได้แล้วครับต้นที่ ไปพี่น้องไป เอาหมองต้นนึงครับ ที่ของกาพาไปเพิ่นดอก ปลูกให้เพิ่นเนาะ ยังไงเฮา นะครับเป็นลูกน้องเพิ่นก็ปลูกให้เพิ่น กาพาไปก็ได้ มันเป็นเจ้านาย ฮะ ทำนี่ก็ได้การแล้วพี่น้อง ถิ่มลงไปเลยครับปึ๊บนี่ นี่ เกียร์เลย เดี๋ยวอีก ผมสิมาถ่ายคลิปว่ามันสิแตกบ่พี่น้อง อีกผ่านไปจักอาทิตย์หนึ่งเนาะ นะมาอีกมุมหนึ่งครับพี่น้อง เอามุมนี้ครับ หญ้านี่ผมปลูกไว้ขึ้นแล้วครับ หญ้า <laughs> ขึ้นเป็นจุดเป็นจุด เหลืออีกสี่ ท่อนยาวยาวกว่าหมู่ครับตอนนี้ เอาอีกจักหน่อยครับ นี่ครับประมาณ เนาะ ไม่เอาได้ครับ เอาเกลือดินมากบ เหยียบจักหน่อยครับ ปลูกใกล้ๆหญ้าเลยครับพี่น้อง ปลูกใกล้ๆหญ้า เอาเหลืออีก สามจุดเนาะ เดี๋ยวขุดหลุมไปทาพี่น้อง เอานี่ละ หมองคลองน้ำไหลนี่ละ หญ้าหลายครับพี่น้อง หญ้าหญ้าหลาย อ่าหนึ่งครับ ขุดหลุมไปก่อนครับพี่น้อง เอาอีกหลุมหนึ่ง อันนี้พี่น้องอันนี้ ทำเลทอง อ่า โอ้สิเนี่ยก็ตัดหญ้าพี่น้องหญ้าหลายกัน จังซี่ครับหญ้า หญ้างามแฮง หญ้านี่บ่ต้องใส่ปุ๋ยก็งามหญ้า เอาพี่น้องเนาะ เอา เหลืออีกสามท่อนสุดท้าย ไปพี่น้องไป สามท่อน อ่ะ ท่อนนี้ลงไปนะครับ ลงไปครับ เกียร์ดินกบ นี่ครับ ง่ายๆเลยครับ แล้วครับพี่น้องง่ายๆเหลืออีกสองท่อนครับ อืม ท่อนนี้ยาวจังหน่อย เดี๋ยวครับผมเนี่ย ท่อนสุดท้ายครับพี่น้อง ท่อนสุดท้าย ลุมนี่ห้อง ลงไปครับนะ เกียร์ดินกบ เรียบร้อยครับพี่น้อง เรียบร้อยเลยนะครับ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ เอาประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแห้งขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่มาให้กำลังใจผม ลูกอีสานบ้านทุ่ง นะครับ นี่คือบ่อปลาของกาผ้าไปเพิ่น บ่ไหนปล่อยยักษ์โตอยู่ครับ เดี๋ยวเพิ่นขึ้นมาก่อนสิพาเพิ่นไปเอาพันธุ์ปลามาปล่อย นะครับจังไรก็ปล่อยไว้ครับมีบ่อแล้วเนาะ โอเคครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ